รวมราคาเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone ทุกรุ่นนะครับผม
ค่าเปลี่ยนเท่าไหร่และแค่ไหนเรียกว่าแบตเสื่อมนะครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยตี๋ไอซ์แล้วก็ตี๋ก๊อฟนะครับจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค ก็หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยที่เราสองคนนะครับมาพูดถึงราคาการเปลี่ยนหน้าจอของ iPhone ในแต่ละรุ่นนะครับผมหลายๆคนก็
เปลี่ยนหน้าจอครับผม ใช่ครับ
ใครที่หน้าจอแตกอยู่นะครับก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนนะครับผมว่า
ครับ
รอบนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาของใครหลายๆคนเหมือนกันเห็นมาในกลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับมีการโพสต์ถามเรื่องของแบตเตอรี่เท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้เนี่ยควรเปลี่ยนหรือยังมันเสื่อมไหมต้องเปลี่ยนแล้วค่าเปลี่ยนเท่าไรเท่าไหร่นะครับก็ตี๋ไอซ์กับตี๋ก๊อฟเนี่ยก็เลยรวบรวมมาแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับผมซึ่งคำถามแรกที่หลายๆคนสงสัยก็คือแค่ไหนเนี่ยถึงเรียกว่าแบตเสื่อมแล้วจะเช็คได้ยังไงว่าแบตเสื่อมนะครับผมจริงๆแล้วมันมีวิธีเช็คในตัวของ
ครับผม ครับผม แบตเสื่อมครับผม
iPhone เองเลยนะครับผมซึ่งไอ้ฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่า
ครับผม
มันเป็นเรื่องดีไหม <laughs> ที่มันมีมา หรือว่าพอใส่มาปุ๊บเนี่ยโอ้คนแบบ panic เลยนะ panic เลยตรวจดูทุกวันเอ๊ะแบตเราเสื่อมหรือยังว่าเปิดดูทุกเช้าเลยนะตื่นมาก็เช็คนะครับผม ซึ่งวิธีการที่จะเช็คดูตรงนี้เนี่ยต้องเข้าไปตรงไหนบ้างครับตี๋ก๊อฟ
ครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับผมพอเข้าไปตั้งค่าปุ๊บมันจะมีเมนูแบตเตอรี่นะครับแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็จะมีคำว่าสุขภาพแบตเตอรี่ครับผมก็กดเข้าไปเลย
นะฮะ
แล้วมันก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของเราเลยครับผม
ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เลยนะครับผมถ้าใครซื้อเครื่องใหม่ๆก็จะเต็มร้อยนะเต็มร้อยแหละนะครับแต่ถ้าใครใช้ไปสักพักสักพักมันก็จะลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงในระดับที่ต่ำกว่า
ใช่ครับผม 80% ครับ
ต่ำกว่า 80% นะครับผมตรงนี้เนี่ยทาง Apple นะครับถ้าสุขภาพแบตของใครเนี่ยต่ำกว่า 80% นะครับมันก็จะขึ้นเตือนเลยนะหัวข้อขึ้นว่าบริการอย่างนี้เลย
ใช่ครับผม
นะครับนั่นก็แปลว่า
ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว
ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ Apple บอกเอ้ยเนี่ยถึงตรงนี้นะต้องเปลี่ยนแล้วนะขึ้นหัวข้อมาแบบนี้เนี่ยยูต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผม่
ใช
ถ้าถามว่า 80% หรือต่ำกว่า 80% ปุ๊บ มันควรเปลี่ยนเลยทันทีเลยไหมอันนี้ ถ้าจะไอคิดว่ามันก็แล้วแต่คนมากกว่าเนาะถูกครับเนาะ
ครับผม
ว่าแบบว่าเราเนี่ยมีความอดทนหรือว่ากับการใช้งานกับไอแบตเตอรี่ที่มันต่ำกว่า 80% เนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนมากกว่า
ใช่ครับผมมันก็อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยครับผมอย่างเช่นบางคนเนี่ยมีที่เสียบชาร์จตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องการแบตเยอะๆก็ได้ครับผมถ้าอยู่อย่างนั้นได้นะ แต่ถ้าบางคนต้องออกนอกบ้านบ่อยๆเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่น้อยเนี่ยก็อาจจะทำให้แบตมันหมดไวขึ้นไม่พอใช้งานทั้งวันครับผม
ก็จะประมาณนั้น
ครับ
นะครับผมและไอเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ลดลงตรงนี้นะครับผมมันเรียกง่ายว่ามันสอดคล้องกับการใช้งานเราด้วยนะ
ใช่ครับผม
หลายๆคนกังวลแบบมีคำถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าแบบแบตลดไป 2-3% ใน 2-3 เดือนแบบนี้เนี่ยมันเรียกว่าเสื่อมไหมนะครับผมอันนี้ ถามว่าเรียกว่าเสื่อมไหมอ่ะมันก็ตอบได้ยากนะ
ครับผม
มันก็ตอบได้ยากถ้าแบบว่าอันที่มองว่าเสื่อมจริงๆอ่ะมันคือแบบ1เดือนเนี่ยอยู่ดีๆลดลงมา80เลยอ่ะอันนี้เรียกว่าแบตมีปัญหานะครับผมแต่1เดือน2เดือน3เดือนประมาณ 3-4% เนี่ย อันนี้ก็ถือว่ามันน่าจะเป็นปกติ
เป็นเรื่องปกติครับ
ใช่แล้วก็ดูพฤติกรรมการใช้งานของ iPhone ด้วยว่าเราใช้น้องเขาเนี่ยหนักหน่วงขนาดไหนบางคนแบบเล่นเกมตุ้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 มอ้าวชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยตุ้มตุ้มตุ้มสแป๊บอ้าวหมดเสียบชาร์จใหม่ตุ้ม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 อันนี้มันก็
มันก็สมควรลด
สมควรลดนะครับผมจะให้มันอยู่ค้างไว้เป็น 100% ตลอดเวลา
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่พฤติกรรมของเราด้วยนะครับโอเคโมยาวกับเรื่องสุขภาพแบตเตอรี่แล้วก็ดูยังไงว่าแบตเสื่อมกันมาพอสมควรแล้ว
ครับ
นะฮะสำหรับใครนะครับที่ต่ำกว่า 80% แล้วอยากจะเปลี่ยนนะครับจะต้องเสียเงินไปเท่าไหร่นะราคาที่ยกเอามาตรงนี้นะครับเป็นราคาการเปลี่ยนแบตเตอรี่กับทาง Apple นะครับที่ศูนย์ Apple Store นะครับหรือว่าไปทางตัวแทน Apple แล้วเขาส่งไปที่ iCare อะไรแบบนี้
ครับผม
นะครับผมราคาจะตามนี้เลยนะครับโดยจะแบ่งออกเป็น
สองแบบครับผม
2 แบบใช่ไหมมีอะไรยังไงบ้างครับตี๋ก๊อฟ
ครับผม ก็คือแบบแรกนะครับก็คือ iPhone ที่มีปุ่มกดแบบนี้นะครับผม
เน้นเป็นง่ายๆเป็นตระกูลที่มีปุ่มโฮม
ใช่ครับผม
ก็ตั้งแต่ iPhone SE รุ่นแรกนะครับไต่มา
SE รุ่นแรกครับผม
6 6S นะครับ7 8 อะไรเงี้ยทั้งตระกูลเลยมาจนถึงรุ่นล่าสุดอย่าง
ครับ
SE 2020 นะครับตรงนี้ก็จะเป็นราคาหนึ่งซึ่งราคานั้นก็คือ
SE 2020 1,600 บาทครับผม
1,600 ก็ถือว่าแรงอยู่นะ
ใช้ได้ครับผม
แรงอยู่นะแรงอยู่นะอ่ะราคาของพวกต่อไปก็
เป็นราคาของพวกที่ไม่มีปุ่มโฮมครับผม
เรียกง่ายๆว่าเป็นแก๊งที่เป็นหน้าจอเต็มๆ
เต็มขอบเต็มจอครับผม
แบบนี้นะครับผมแก๊งตระกูล iPhone 10 อะไรอย่างนี้ขึ้นไปนะครับไปจนถึง
ใช่ครับ
iPhone 11 ซึ่งในเว็บเนี่ยบอกถึง 11 เนาะแต่ถ้าตีรวมๆก็น่าจะรวมไปถึง iPhone 12 ด้วยแต่อย่างที่บอกไปนะ
12
iPhone 12 เพิ่งออกมาใหม่นะครับคงไม่มีใครแบบ
คงไม่มีใครทำเสื่อม
โหถ้าเสื่อมนี่คือก็อย่างที่บอกไปนะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่แล้ว
ครับผม
นะครับโดยพวกนี้ราคาเท่าไหร่ในการเปลี่ยนครับ
อยู่ที่ 2,300 บาทครับผม
อันนี้ก็ถือว่า
ก็ สูงขึ้นมาอีก
สูงขึ้นมาอีกนะสูงขึ้นมาอีกนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าเราทนไหวก็ยังใช้ไปก่อนก็ยังได้นะครับผมโดยราคาที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเป็นราคาของคนที่ไม่มีประกันอะไรเลย
ครับผม ครับผม
นะครับหรือว่าหมดประกันไปแล้วแต่จะมีอีกราคาหนึ่งไม่ใช่ว่าเป็นราคาสิเรียกว่าคนที่แบบ ซื้อประกันให้กับน้อง iPhone ของเราที่เรียกว่า Apple Care Plus นะครับผมเขาก็จะได้สิทธิพิเศษในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็คือ
การเปลี่ยนแบตฟรีไปเลยนั่นเองครับผม
นะถือว่าแบบเรา ซื้อไว้แล้วก็มองไปไกลๆนะเสียตังค์ครั้งเดียวในการซื้อ
ครับผม
Apple Care Plus นะครับในการที่ตอนแรกเราซื้อ iPhone มาอย่างเงี้ยซื้อ Apple Care Plus ไปด้วยนะครับผมเวลาแบตเสื่อมจะถึง 80% อะไรเงี้ย ก็จะเปลี่ยนแบตฟรี
ใช่ครับ
ในระยะเวลา
2 ปีครับผม
2 ปีนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้ซื้อ Apple Care Plus ไว้ก็ราคาตามเมื่อกี้เลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือคนที่ไม่ได้แบบว่า งบไม่ได้ถึง 1,600 2,000 3,000 อะไรแบบนี้ร้านตู้
อื
ด้านนอก
มครับ
เขาก็มีนะครับผมก็มีอยู่ถ้าใครแบบสะดวกไปทางนั้นก็ได้นะครับผมซึ่งในร้านตู้ก็อาจจะมีทางเลือกหลากหลายอยู่เหมือนกันว่าจะเอาความจุเท่าเดิมหรือว่าจะเพิ่มความจุจากเดิมเนี่ยมันเพิ่มได้นะมันเพิ่มได้มันเพิ่มได้มันเพิ่มได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่สะดวกเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม อ๋อครับผม ครับผม
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรวมราคาการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Apple แล้วก็วิธีดูนะครับว่าแบตเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันเสื่อมหรือยังนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับอยากจะให้เพื่อนๆนะฮะช่วยกันคอมเมนต์นะอยากจะเช็คนิดนึงว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับผมลองไปเช็คมาแล้วเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่สุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยเหลือเท่าไหร่กันบ้างนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันนิดนึงนะครับผมอยากจะดูว่าอุ้ยใครเนี่ย
ครับผม
จะต่ำสุดหรือเปล่ายังคนใช้ได้ถึงเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะฮะยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับตี๋ไอและก็ตี๋ก๊อฟนะครับก็ต้อง
ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยกันนะ มาแล้วครับสวัสดีครับ